สวัสดีครับท่านผู้ชม และลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกดวงจิต ที่ติดตามชมคลิปของช่องนี้ด้วยดีตลอดมา คลิปนี้เป็นตอนที่2ต่อจากตอนที่แล้ว คลิปนี้เป็นเรื่องร่างทรงมะมด หรือร่างทรงบางบท โจรมะมดเป็นภาษาเขมร แปลเป็นไทยหมายถึงการเข้าทรงบางบท เป็นพิธีกรรมอัญเชิญขวัญ ดวงจิต ดวงวิญญาณต่างๆ เข้าประทับในร่างทรง เป็นพิธีกรรมของชาวคนเชื้อชาติเขมรที่มีมาตั้งแต่สมัยขอมโบราณ ต่อมาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังมีพิธีกรรมแบบนี้อยู่มาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ให้ได้พบเห็นเป็นประจำ โดยเฉพาะตามหมู่บ้านชนบทเขตจังหวัดแถบอีสานใต้ มีจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ ก็ยังคงมีพิธีกรรมแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงพอสมควร เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเขาทำพิธีนี้แล้วได้ผลถึงมีการโจรมะมดเลงมะมดตลอดมา เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเขาทำพิธีแบบนี้แล้วได้ผลถึงมีการโจรมะมดเลงมะมดตลอดมาเรื่อยๆ พอเริ่มพิธีอัญเชิญครูบางบทประธานเข้าประทับทรงนำแล้ว ดวงวิญญาณดวงอื่นๆก็จะทยอยเข้าประทับทรงต่อจากดวงวิญญาณครูประธาน เช่นร่างทรงบางบทนั้นมีดวงวิญญาณครูประจำร่างทรงเป็นปู่ฤาษี ท่านก็จะเข้ามาประทับทรงนำเปิดพิธีกรรมแล้วท่านก็ออกไป ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเจ้าของงานต้องการอัญเชิญดวงวิญญาณขององค์ใดมาประทับต่อ เช่น การจัดพิธีนี้เราจะอัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงปู่สวงเข้ามาประทับทรงร่างนี้ ดวงวิญญาณนำปู่ฤาษีซึ่งเป็นองค์ครูประจำร่างทรงก็จะเข้าประทับทรงนำก่อน แล้วท่านก็ออกไป ดวงวิญญาณของหลวงปู่สวงที่เราอัญเชิญก็จะเข้ามาประทับตามทีหลังองค์ครูเจ้าของร่างนั้น เหมือนว่าองค์ครูเจ้าของร่างนั้นเป็นเจ้าของบ้าน ได้อนุญาตหรือเปิดประตูให้หลวงปู่สวงเข้ามานั่นเอง พอดวงวิญญาณของหลวงปู่สวงท่านประทับทรงเข้ามา ท่านจะอยู่นานแค่ไหนอย่างไรก็ตามแต่ดวงวิญญาณขององค์หลวงปู่สวงว่าท่านจะเลือกเข้าร่างนี้นานแค่ไหนอยู่ที่ท่าน หรือบางครั้งก็มีเช่นกันที่มีการอัญเชิญดวงวิญญาณดวงใดดวงหนึ่ง แต่ท่านไม่ยอมมาเข้าประทับทรงแบบนี้ก็มีเช่นกัน เรื่องนี้ผมเคยถามหลวงปู่สวงตอนท่านเข้าประทับทรงมาว่า หลวงปู่ครับ เวลาเขาจัดพิธีต่างๆ แล้วมีพิธีอัญเชิญหลวงปู่สวงให้เข้าประทับทรงร่างอื่นๆเหล่านั้น หลวงปู่ไปเข้าประทับทรงบ้างไหมครับ ไปทุกคนหรือเปล่า หลวงปู่สวงท่านก็ตอบว่า เขาทำพิธีอัญเชิญเราก็ไปประทับให้เขาตามที่เขาทำพิธีตามที่เขาอัญเชิญ
นึกว่าหายไปไหนอยู่นี่
แต่จะไปไม่นาน
นึกว่าหายไปไหน
ไปนิดนิดหน่อยหน่อยพอเป็นพิธีเท่านั้น และอยู่ที่ร่างทรงนั้นด้วยว่าเขาปฏิบัติได้แค่ไหน
เจออะไร
ถ้าร่างทรงนั้นเขามีศีลปฏิบัติธรรม ทำดี
อ๋อ
ไม่หลอกลวง เขาก็จะไปเข้าประทับให้เขาตามแต่เห็นสมควร
เอามาดูสิ เอามาดูสิ
แต่โดยปกติแล้วเราจะไม่ไปประทับใครบ่อยนัก
อันนี้เป็น เห็นนะครับเห็นเป็นดีๆตรงนี้
บางร่างทรงที่ไม่ถือศีลไม่ปฏิบัติธรรม เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน หลอกลวงผู้คน เราก็ไม่ไปเข้าประทับให้ ยิ่งเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้เข้าประทับทรงร่างใคร แต่มันก็แสดงเอาเองแบบนี้ก็มีอยู่ทั่วไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดูให้ดีไม่ว่าจะร่างทรงนี้หรือว่าร่างทรงไหนต้องพิจารณาดูด้วยเหตุและผล
เสียงทายพระโคปีนี้ขึ้นรถ นะฮะคาดว่าจะอุดมสมบูรณ์ ได้ราคา
จงอย่าเชื่อทั้งหมดต้องพิจารณาดูให้ดีหลายๆสิ่ง
รวมแถมพระหลวงปู่สวงไปด้วยอีกองค์หนึ่ง
หลายๆอย่าง
โอ้โหนี่ก็แข็งแรงเกิน
ครับนี่ คือคำตอบหลวงปู่
นะครับ
แต่ก่อน 20-30 ครั้งนี่
สวงตอนที่
นี่เปิดฝาเอ็มร้อยยัง
สบายๆ
ผมถามท่าน
ไม่ได้เลย
คือ
ซึ่งหมายความว่า
โอกาสที่
ร่างทรงที่บอกว่าเป็น
แรงเยอะจริงๆหมุนฝาเอ็มร้อยไม่ขึ้นไม่ออกอะพี่น้ำ
ร่างทรงหลวงปู่สวงเข้าประทับทรงนั้น
พระอาจารย์และหลวงพ่อจะได้นั่งรถแบบนี้คือเป็นโอกาสที่ยากมากๆครับ
มีทั้งจริง และไม่จริง
ไม่หาได้
โอ้ยหลวงพี่ตรงนี้น่า
นั่ง
และ
นอนว่ะ
ได้ง่าย
ส่วนที่จริงนั้นมีน้อยนิด
มา ครับ
แต่ไอ้ที่ไม่จริงนี้
นี่ หลวงปู่สวงก็นั่งรถคอกเหมือนกันนะ
มีเยอะมาก ครับเมื่อเป็นแบบนี้ก็จะมีคำถามว่า
น่านอนไม่มีน้ำไม่น้ำ
แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าร่างไหน
เออเรามานอนนี่ไหม
ก็นอนบนลานนะที่เนี่ย
หลวงปู่สวงเข้าประทับทรงจริง และร่างไหนเข้าประทับทรงไม่จริงครับ เรื่องนี้ตอบค่อนข้างลำบาก
โอ้ดูเสียงสังสีลั่นพร
และก็เป็นเรื่องที่แยกแยะลำบากมาก
เลย
เพราะบางร่างทรงนั้นมีการเข้าประทับร่างทรงจริง แต่วิญญาณที่เข้ามาประทับทรงนั้นไม่ใช่องค์หลวงปู่สวง แต่เป็นวิญญาณอื่น
รัตมาสังฆังพุทโธ มาธโมนะมาสัมพุทธันตาโลกาวิถุปตังหังพุทโธอุทวันตุตา
หรือสัมภเวสีเข้ามาประทับทรง แต่อ้างว่าตนเป็นดวงวิญญาณ
สัมภพุทธังเอกาธรรมคณาพุทธังเอกาอุทุสิริหา
ของหลวงปู่สวง ก็มี
จะกาวิโยโหนตุ
ดวงวิญญาณนั้น อาจจะเป็นดวงวิญญาณของครูบางบทองค์ใดองค์หนึ่ง
สังขราวิโยโหตุสังคโตพุโตโหตุโอวาเชนาวรังอุภาปฏิเท
แต่ไม่มีชื่อเสียง หรือว่าเป็นดวงวิญญาณสัมภเวสี
โทสวาหาโรนะโมปุระปังสัง
ดวงวิญญาณสัมภเวสีนี้เป็นดวงวิญญาณที่กลางๆคือ
ปริเทสวาหาโรภสติกิกิโยโหตุนะอันติตังตตะโสกวาชิเกมัญยังพุทธนะอะภารโยโหตุสุภปะไปเนยังปัตตโยโหตุ
ตอนอยู่เป็นมนุษย์ ไม่ทำดีและก็ไม่ได้ทำชั่วเมื่อตายไป จึงเป็นดวงวิญญาณที่ไม่ได้ไปนรกและไม่ได้ไปสวรรค์
สังคตังกรโยโหตุริโยหาติเจตมังปัญจตวะวรายาสังคโต
จึงเป็น วิญญาณกลางๆล่องลอยอยู่ทั่วไปบ้างก็เป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรแบบนี้ก็มี
โตจะวิญญาณังอัตวาสุเข โยเสสวาหอิริยังกัจจสังคโตนะโมพุทธา
จะรอวันเวลาไปผุดไปเกิดหรืออย่างไรก็ว่ากันไป
ยัง กาลิกิติสาจะนาราชติเกนานังทังชังคารโยโส
แต่เมื่ออยู่นานๆไปดวงวิญญาณนี้เกิดนึก หรือคิดจะทำดีช่วยเหลือผู้คนเพื่อ
นี่แหละ ตอนนั้นก็อยู่ทางบ้านทางนู้นเขาก็มีนางรำเหมือนกัน
จะสร้างบุญกุศล หรือแสดงพลังอำนาจเรียกความสนใจจากผู้คน
แต่วันนี้บกพร่อง ผู้ที่เป่า
เพื่อหวังเครื่องเซ่นไหว้เพื่อการยอมรับจากผู้คนก็ดี จึงหาร่างคนเพื่อเข้าสิงหรือว่าประทับทรง เพื่อจะอาศัยร่างคนหรือร่างทรงนั้น ทำตามความที่วิญญาณนั้นคิดเอาไว้ เพราะดวงวิญญาณนี้ตอนที่เป็นคนยังมีชีวิตอยู่ก็มีความสามารถหลายอย่างเช่น เวทมนต์คาถาอาคม อักขระเลขยันต์ตลอดจนยาสมุนไพรต่างๆ มีความรู้เป็นอย่างดี เคยบทเรียนมา และตอนที่มีชีวิตเป็นคนอยู่นั้น ชื่อนายควาย
จมแล้ว
จึงไปหาร่างเข้าสิง
แล้วก็ร้องหลวงสวงช่วยด้วย
เมื่อเข้าสิงแล้วก็มีคนถามว่านี่ใครเข้ามา
นี่ล้มนั่นจะได้เข้ากล้อง
ข้าคือวิญญาณไอ้ควาย ข้าจะมาอยู่กับร่างนี้ เท่านั้นแหละครับ ญาติ
โอเค
ของคนที่โดนเข้าสิงหรือว่าเข้าประทับ ก็วิ่งหาหมอผี
จะปล่อยในเรือหรือจะปล่อยข้างนอก
หาหลวงพ่อมา สาดน้ำมนต์สาดข้าวสาร เอาไม้เคี่ยนตีไล่ออกจากร่างเป็นพลวัน
โอ้สองตัวเลย โอ้ตัวใหญ่มากเลย กำปั้น
เมื่อเป็นแบบนี้วิญญาณนายควายก็เลยเอาใหม่ ทีนี้เข้าสิงหรือว่าเข้าประทับ พอคนถามว่านี่คือใครเข้ามา วิญญาณนั้นก็พูดสั้นๆเบาๆว่าข้าคือหลวงปู่สวง
เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนเนาะจัดก่อนเนาะ
แล้วก็ทำกริยาท่าทางทุกอย่างให้เหมือนหลวงปู่สวง
มีอุดอุดนี่อุดอุดตัวน้อยสองตัว
เท่านั้นแหละครับ คนหมอบกราบหาอะไรมาประเคนเอากระดาษเอาปากกามาขอเลขกันวุ่นวาย
นี่ มี ช้าง มีอุดอุดมี
ทุกคนต่างดีใจเรียกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาเต็ม
มีไก่
และถ้าเกิดว่ามีพระหรือหมอผี รู้ว่านี่ไม่ใช่ดวงวิญญาณของหลวงปู่สวงเข้ามาสิงหรือเข้ามาประทับจะอาสาไล่ให้ล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น
ว้าว
ฝ่ายที่โดนไล่ก็คือหมอผีหรือว่าพระรูปนั้นแหละครับ
<laughs>
นี่คือความแตกต่างหรือสองมาตรฐานแบบเห็นได้ชัดเจนที่สุด
เส้นไหว้
นี่แหละครับ วิญญาณมีชื่อเสียงแบรนด์เนมย่อมแตกต่างจากวิญญาณที่
ผีเสื้อบินเข้าจอแวบๆเมื่อกี้ ว่าเอ๊ะอะไรแวบๆในกล้องวะ
ไม่มีชื่อเสียง ความแตกต่างนี้เพียงแค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้น
แมงวีด้วย
และดวงวิญญาณนี้ก็สามารถเขียนอักขระเลขยันต์
โอ้ไอ้นี่ไม่ใช่แมงวีไอ้
และให้หวย
เขาเรียกว่าชันโรงอะ
ถ้าเกิดให้หวยถูกด้วยแล้ว
ที่เส้นไหว้
ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้
ก็ได้มีลมกระโชกมาด้านบนนะฮะมีลมด้านบน
ครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามในคลิปหน้านะครับ
กระโชกมา
คลิปหน้าท่านจะต้องหลั่งน้ำตาด้วยความสงสารหลวงปู่สวง
เขาได้รับรู้แล้วนะ
เหตุการณ์นี้ผมเก็บความลับมา 9 เดือน ตอนแรกว่าจะไม่ลง แต่ผมคิดว่าลงจะดีกว่า เพราะในเมื่อผมทำเรื่องจริงหลวงปู่สวง อันไหนที่เป็นเรื่องจริง ผมก็ต้องลง เรื่องนี้ลูกศิษย์หลวงปู่สวงไม่ควรพลาดเด็ดขาด ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมได้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ